อ่ะ ทีมไหนอ่ะเอาเหี้ยกูกดไปแล้ว
มึงจะรีบกดไปไหนวะ
กูได้หมด กูได้หมด กูได้หมด
กูเลยหมดใช่ไหม
แน่นอน
กดเลยกดเลยกดเลยเต็มนี่เลยคนละทีม
อยู่ที่ อยู่ที่ไหนมา
อยู่ทีมเดียวกูอยู่ทีมเดียวใช่ไหมอยู่สีแดง เฮ้ยเดี๋ยวที่มาร์คกดเลยไม่เลย
โอ้ยโอ้ยโดนไปหนึ่งดอก ไอ้เหี้ย
ได้หมดได้หมดเจ๊แค่กูต้องติดแน่นหัว
โอ้โห
ได้หมดกูตายแล้วได้หมด อุ้ยเหี้ยตกใจ สะดุ้ง
อากาศ
สะดุ้ง สะดุ้ง อะไรเนี่ย
ไอ้มาร์คกูแก๊งเราแก๊งเรา
ชื่ออะไรกันฮะกูดบอย เสี่ยว
แก๊งเราแก๊งเรา
เสี่ยวจุงเบย
เกี่ยวโค้ง
ไม่ตกใจตกใจ3-0
03เดี๋ยวไม่ใช่30พูดดี
กูมันโหด กูมันเสือซ่อนเล็บรอแป๊บนึง
โอ้ย
อะไรอะไรโหไงเหี้ยโหดนี่หว่าสะกิดเขาสะกิดก็ไม่ตาย อะไรอะไรกูมันเสือซ่อนเล็บ
อากูดนี่โหดไหมนะอากูด
อะไรมาร์กอะไรมาร์ก
กูมันเสือซ่อนเล็บเฮ้ยแย่งกู ใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวต้นเรื่องมึง
หัวแตกไปดินี่ไงเรียบร้อยดอกเอ้ยหัวแตกไปบอกแล้วเสือซ่อนเล็บ
แต่ไป
แตก
เออไอ้ที่นี่ยิงกูข้างหลังอย่าง
อ้าว
แม่
เงี้ย
อ้าวเปา
งแหลกไอ้เหี้ย
มึงทีมนู้นเหรอ มึง
ถ้าโตก็ไม่แหลก
ไอ้ที่เปาแหลกยิงกูข้างหลังอีกแล้ว
เอาไอ้มาร์คกูลงมา
เหี้ย แม่งยิงไม่ตายกูโทษปืนเลยอะ
โอ้โหไอ้ลูกทองนี่คุณตีเนี่ย
กูยิงไม่ดีกูโทษกระสุนกูโทษปืนมา
เอ้ยครับ ไอ้มาร์คมาร์ค
โคตรพร้อมนะ
เหี้ย กระสุนแม่งไม่ออกเลย
เอาเหรอ
เปลี่ยนปืนแล้ว
มึงได้กดตั้งแต่
กูเปลี่ยนปืนแล้ว
เนี่ยโคตรพร้อมแม่งแหลกไอ้เหี้ยยิงไม่ได้
แล้วใครมาร์คเหรอ
กูเอง
เอาไม่ใช่มึงเอามึงเหรอเดี๋ยว
นี่ล่ะแตกไปแตกไป
เฮ้ยตัวแรกของมาร์ค
เนี่ย
ทำไมกูรู้สึกแหลกๆเรียบร้อยไป ยังไม่โดนแตะ
เหี้ย
ตัวหัวแตก
อย่างแหลกเนี่ย
ข้างล่างล่างเยอะล่างเยอะเลย
ทีมกูมันโหดดิอ่ะ
ล่างเยอะเลย
โอ้
แน่หัวแตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เล่นพอ เล่นแหลกเล่นไม่เซ็ง
แตกสอง
โอ้ยจะไหนใครวะ
แตกสองสงสัยเงียน อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย หงายเลย มา บอกแล้วเสือซ่อนเล็บ ของขึ้นแล้ว อุ้ยอุ้ยระเบิดนี่ก่อน
ทำงานแม่นเหรอ
มาร์คพากูไปโดนระเบิดอีก
<laughs> บอกแล้วนะเว้ย
อุ้ย
ปวดโทษกูเปลี่ยนกระสุนอยู่
โอ้กูเซ็ง โว้ยกูไปเล่น4x4นะแม่งเอ้ยดูเน็ตกูดิ
เฮ้ยเน็ตกูก็อ่อน แอะ หัวลั่น
ไอ้เผามาแล้วอ่ะ
อุ้ยมาร์กเอาอีกแล้วนะมึง
อ่า
นี่
กูไม่ได้อยากเล่นปืนนี้เลยเว้ยแต่แม่งมันใช้แคสซ่อมกูไม่มีตังค์ เฮ้ย มาแล้ว กูกำลังจะตีตื้น
ไอ้แม่งยิงไม่ได้แม่งยิงแล้วแม่ง
เฮ้ยหัวแตก
อะไรมามุมกูเหรอขึ้นมือเหรอ
ยังกับตดแมวไอ้เหี้ย
หัวแตก
แต่บอยว่าใส่เงียบนะ
แน่นอน
โอ้โห
เย้ทีมกูแพ้ เย้
ดีใจที่อะไรเนี่ย
กระสุนออกอย่างตดแมวน่ะปวด
จบคลิปจบคลิป